โอเคครับ
เสียบเลยใช่ไหมครับ
คลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทาง อย่าเพิ่งเสียบก็ได้ครับพี่สักครู่นะครับกำลังติดตั้ง driver อยู่
ครับ
โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูแนวทางการแก้รหัสผ่านตัว vivo Y91i กัน
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้เราก็จะมาดูแนวทางเป็นรูปแบบการแก้ออนไลน์นะครับ แก้ระยะไกลเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ผมจะอธิบายทุกคลิปนะครับ ว่าการแก้ออนไลน์เป็นยังไง การแก้ออนไลน์คือผมนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่อีกจังหวัดหนึ่งหรืออยู่อีกภาคหนึ่งก็ได้ แล้วก็จะมีลูกค้าหรือว่ายูททั่วไปนะครับ ที่ มีปัญหาด้านโทรศัพท์ติดล็อก Gmail หรือติดล็อกรหัสผ่านหรือติดล็อก ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็ทักมาถามได้
ไอ้ที่ว่า Y81 นี่ถ้าเราไล่สวิตช์มาแล้ว
ครับ
สวิตช์ปกติใช่ไหมครับเราลองวัดความต้านทานแล้วมันได้0 โอห์มเนี่ย
ครับก็
แล้วเราก็มาไล่แบตเตอรี่
ใช่พี่ต้องมีแบตแท้มาต้องไม่แบตแท้ก็ได้ครับ
ที่มัน
แบตที่มีไฟมันสับดูครับ ใส่ดู ถ้าผ่าน2อย่างนี้มาปุ๊บก็ลองเอามาแฟลชได้ครับ แฟลชฟรีถ้าเป็นเครื่องค้างนะครับ
ครับ
เพราะมันจะไม่เหมือนเครื่องรหัส เครื่องที่ติดรหัสที่ว่าแฟลชแล้วเราจะแก้ได้ชัวร์ๆเพราะว่าเครื่องค้างน่ะมันจะเป็นได้หลายส่วนพี่ สวิตช์ค้างบ้างบางทีมันอาจจะช็อตลงกาวที่บอร์ดก็เป็นได้ครับสำหรับเครื่องค้างนะ
ครับ
แต่ถ้าติดรหัสนี้คือแฟลชนี้จบงานแน่นอน จบแน่ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่แกถามแก้อีกเครื่องหนึ่งนะครับ แกมี2เครื่องมี Y91 กับ Y81
อันนี้ที่ติดตั้งนี่เป็นตัวอะไร driver ของไอ้ MediaTek นะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางการแก้ค้างนะครับ ผมก็อธิบายถึงไหนแล้วก็จำไม่ได้ คุยเพลินนะครับท่านผู้ชม
ครับปิดแล้วครับ
มันจะเป็นรูปแบบก็คือผมนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่จังหวัดหนึ่งคนละจังหวัดกันกับเครื่องติดล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบการปลดออนไลน์ รูปแบบนี้ก็จะมีมานานมากพอสมควรแล้วนะครับ เราก็แก้แบบนี้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอาขึ้นมาให้ดูนะครับ แต่ก่อนผมก็ ทำวิดีโอยุง ลงนะครับ แต่ก่อน
ถ้าทำได้งี้เดี๋ยวที่หลังเดี๋ยวผมหาลูกค้าให้พี่มันมีปลดล็อกนี้เยอะครับ
ครับผมได้ครับพี่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันนะครับท่านผู้ชมครับนี่ หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ
อันนี้เป็นจอของลูกค้านะครับ
หน้าจอมือถือใช่ไหมครับ
นี่ครับ อันนี้หน้าจอมือถืออีกฝั่งหนึ่งกับหน้าจอคอม คอมนี้ผมเป็นคนเซตให้ทุกอย่างนะครับ ไม่จำเป็นว่า ต้องเก่งคอมหรือว่าอะไรนะครับ ขอแค่โหลดโปรแกรมรีโมทมาได้นะครับ โอเคครับ พี่ถอดสายแล้วเปิดเครื่องได้เลยครับ
เปิดเครื่องโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ครับพี่ใช่ครับ
ต้องถอด USB ไหมครับถอดสายออกไหมครับ
ถอดก็ได้ครับพี่
อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็นจอคอมลูกค้านะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมกดให้ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ของลูกค้า นี่เป็นจอคอมผม นะครับ ผมก็จะขอเลขตัวนี้มาครับ มันจะเป็นเลข Ultra Viewer อันนี้ระหว่างที่รอตัวเครื่องบูตตัวเครื่องนี้อยู่คนละฝั่งกับผมนะ แต่ผมเป็นคนกดโปรแกรมให้เป็นคนเซตให้นะครับ ฝั่งนู้นรอแค่ connect สายเสียบสายอย่างเดียวนะครับ
รอแป๊บนะ
ไม่จำเป็นว่าต้องมีพื้นฐาน หรือว่าไม่จำเป็นว่าต้องเคย flash ROM มาก่อน หรือว่าไม่จำเป็นต้องเคยเก่งคอมนะครับ ตัวนี้เราทำได้เลย หรือท่านไหนถ้าเก่งคอมแล้วก็ยิ่งดีครับ ไปไวเลยนะครับตัวนั้น ถ้าคอมเครื่องไหนเร็วๆ หรือว่าแบบพอที่จะแบบว่า เก่งคอมนะครับ ไปได้เร็ว อย่างเคสนี้เราก็ใช้เวลาทำไม่เกิน
ไอตัวนี้มันจะไปติด Gmail ไหมพี่
20 ติดครับพี่ เดี๋ยวรวมปลดให้ในตัวเลยครับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวลองปลดอีกรอบครับ โอเค ตัวเคสนะตัวทุกเคสผมจะรวมให้
ไอ้นี่หมายถึงว่าเหมือนกับล้างเครื่องใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
อ๋อครับผม
ทุกเคสนะครับ ผมจะรวมให้ทุกอย่างก็คือละ
คิดว่าปลดได้จะว่าปลดล็อกหน้าจอแล้วก็เรา
ไม่ครับ
เข้าไปหน้าหลักได้
ปลดให้แต่ Gmail กับ 2 อย่างครับพี่ Gmail กับรหัส
อ๋อ ครับครับ
ตัวนี้จะปลดได้แค่ Gmail กับรหัสนะครับ ในส่วนอื่นก็จะไม่เกี่ยวนะครับ ส่วนพวกล็อกรายเดือนหรือล็อกซิมตัวนี้ต้องแยกกันนะครับ เพราะว่าคำสั่งที่เราใช้ในการปลดมันจะเป็น
ทำงี้มันผมว่ามันสะดวกสบายพี่มัน เพราะว่าถ้าส่งเครื่องไปมันต้องส่งเครื่องไปด้วยแล้วก็บางทีมันต้อง หลายวันไงแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าส่งไปถึงไหนถึงไหนบ้าง
ใช่ครับพี่ ระบบออนไลน์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จริงๆเราก็มีปลดมานานแล้วนะครับพี่
ครับ
แต่ว่าแต่ก่อนไม่ได้ถ่ายขึ้นไปให้ดู <laughs> แต่ก่อนผมจะรับแต่ระบบร้านครับ ร้านเขามาปลดออนไลน์
นี่ผมก็เจอใน YouTube ของพี่อะแล้วผมก็เลยลองติดต่อ
ครับ ได้ครับปลดออนไลน์ได้
<laughs> ครับ
แต่ถ้าเป็นคอม แต่ก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าแต่ก่อนนะงาน กันเยอะนะครับ ร้านเขามาส่งให้วันละ5ตัวที่เป็นงานออนไลน์ทำได้5ตัวต่อวันนี่คือก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับ ที่เป็นงานร้านส่งนะ เขามาส่งให้ทำนะครับ ส่งแบบระบบออนไลน์นะท่านผู้ชมไม่ใช่ส่งเครื่องมานะครับ งานส่งเครื่องก็มีที่เป็นแบบว่ามันไม่ อันนี้เขียนไม่เข้า อันนี้ผมก็ทำหน้างานของผมไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทางการแก้แล้วก็รอตัวเครื่องขับบูทครับ vivo ก็จะค้างโลโก้นานหน่อย แต่ขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนี่ ถ้ามา vivo Camera and Music นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ก็จะมีลูกค้าบางคนที่เขาบอกว่ามันก็สะดวกสบายดีนะครับ แต่ก่อนมันจะมีช่วงหนึ่งที่เพจผมไม่ได้โพสต์รับงานเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้โพสต์เหมือนเพจร้างเลยนะครับท่านผู้ชมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าผมทำ YouTube มาผมจะไม่ค่อยมีเวลาโพสต์เพจเลยนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวครับทุกอย่างทั้งแบบ ทำทุกอย่างคนเดียวนะครับทีนี้ทั้งระบบออนไลน์ทั้งตัดคลิปแล้วก็ทั้งหน้างานตัวเองด้วยนะครับ มันก็เลยไม่มีเวลาอัพเพจ แต่เพจก็เดี๋ยวผมจะเริ่มอัพทยอยอัพขึ้นอัพขึ้นแล้วแหละนะครับ ส่วนเรื่องให้ความรู้ในช่องเราก็หาอะไรมาให้ดูตลอดนะครับ พวกแก้รหัสบั๊กปลดมือก็มีให้รับชมเรื่อยๆนะครับตัวนี้ พวกแก้ Gmail แก้รหัสอะไรก็มีให้รับชมเรื่อยๆตลอดเลยมานะครับ พวก การสมัครบัญชีHUAWEI การสมัคร Samsung Account มีหมดนะครับ ลองเลือกดูในช่อง ส่วนระบบงานปลดออนไลน์ก็เป็นงานเสริมเข้าไปอีกนะครับ เราก็รอครับ จะขึ้นแล้วนะครับ มันจะค้างนานหน่อย vivo เป็นอย่างนี้แหละนะครับ เขียนไม่เข้า ผมจะไม่ตัดนะครับคลิปผมไม่ชอบตัด เพราะว่า อยากให้เห็นความถึงความสดๆเลยนะครับ ของคลิปว่าการปลดออนไลน์มันเป็นยังไงนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้เลยครับ เอาวางข้างล่างดีกว่าท่านผู้ชม
ที่เขา
โอเคครับ
ตั้งค่าเลย
ครับหรือจะเสียบสายเข้าไปอีกรอบก็ได้ครับพี่ เดี๋ยวปลดเมลไปในตัวเลยครับ
อ๋อได้ครับ
โอเคครับ อันนี้เราก็จะปลด Gmail เข้าไปให้อีกรอบนะครับ นี่ผมก็กดคำสั่งโปรแกรมให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ย้ำอีกรอบนะเครื่องไม่ได้อยู่กับผมนะครับ แต่ปลดออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้ ครับพี่ถอดสายแล้วเปิดเครื่องได้เลยครับ
ครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็จะ เปิดขึ้นมานี่ก็ผ่านเลยนะครับ ผมก็จะใกล้จะปิดคลิปแล้วแหละนะครับ รอตัวเครื่องเข้าหน้าหลักได้ก่อน เพราะคลิปนี้ก็จะ10 นาทีแล้ว
ธนาคารกรุงไทยใช่ไหมครับ
ครับพี่ลองตั้งค่าก่อนครับ
อ๋อได้ครับ
เข้าข้างหลักก่อน เพราะผมจะได้รีบปิดคลิป <laughs> ครับผมภาษาไทยครับ
ภาษาไทยใช่ไหมครับ
เพราะว่าผมไม่อยากทำคลิปยืดยาวนะครับ ก็ไม่รู้ว่า
ตรงนี้กดข้ามไปเลยนะ
มันจะดูน่าเบื่อนะครับถ้าคลิปยืดยาวไป ใช่ครับพี่กดข้ามเลยครับ ข้ามไปก่อน พี่แกน่าจะ เซียนเลยนะครับนี่ถ้ากดแบบนี้ได้ เข้าใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ผมจะขอปิดไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เป็น
เรียบร้อยไหมครับพี่
แนวทางการปลดออนไลน์นะครับ ถ้าท่านไหนมีโปรแกรมก็สามารถกดตามได้เลยนะครับ เพราะโปรแกรมเราไม่ได้ปิดนะครับ กดให้ดูทุกขั้นตอนนะครับผมตอนนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับ